สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถบ้านสวยๆพร้อมใช้งานมาฝาก1คันนะครับ อึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพง ใช้กันยาวๆใช้ได้สบายกับ Toyota Altis นะครับ เป็น 1.6E นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2001 ครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถบ้านแท้แน่นอน สีสวยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ หน้าเดิมหลังเดิม สภาพโดยรวมใช้งานได้เลยครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ลองชมดูได้ครับ 107,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวเมืองทองธานีนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบถูกต้องทุกอย่างนะครับ ใช้งานแล้วโดยประมาณ 200,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ถ้าใครเน้นหาใช้งานนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ภายในก็สวยภายนอกก็งามครับ ราคานี้รีบจับรีบจองนะครับ จัดได้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ โดยรวมครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ 1.6E นะครับ ตัวนี้ภายในงามๆครับ เบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ สภาพโดยรวมสวยพร้อมใช้นะครับ ในราคานี้นะครับ เน้นออกไวจัดได้ต้องจัดนะครับ ใครสนใจนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ พรมเดิมโตโยต้ายังอยู่เลยครับ รถสวยสภาพดีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบสมบูรณ์ เบาะหนังแท้ครับ ใช้งานสบายเลยครับ ราคานี้สภาพนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ แจ้งตามตรงว่ายังไม่ได้ล้าง ถ้าล้างปุ๊บเงางามแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ รถเพิ่งเข้าคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรต้องเก็บซ่อมนะครับ ล้างปุ๊บหล่อเลยขับได้ทันทีครับ รถสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบายอึดถึกทนดูแลง่ายใช้กันได้อีกยาวครับ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับ Altis นะครับ รุ่นนี้ถือว่ากว้างมากๆนะครับ และใช้งานสบายใจแน่นอนนะครับ ระบบไฟฟ้า ภายในก็สวยสะอาด และที่สำคัญดูแลง่ายครับ ไม่จุกจิกใช้กันได้ยันลูกบวชนั่นแหละครับ นี่นะครับ ใครหารถใช้งานนะครับ ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ ท่านคงดีใจแน่นอนนะครับ รถสวยขนาดนี้เอาไปใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทางบ้านครับ ช่วงนี้ฝนตกแดดออกนะครับ แรงๆแบบนี้ก็มีรถใช้งานถือว่าสบายครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ให้คุณน้องคุณหนูขับไปมหาลัยก็ปลอดภัยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ใช้ก็สบายใจนี่นะครับ รถสวยขนาดนี้นะครับ ย้ำนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวจะล้างขัดเคลือบให้เงาแวบแน่นอนนะครับ ใครชอบสภาพนี้รีบไปดูได้เลยครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสีสันเงางาม เอาไปใช้งานไม่อายใครแน่นอนนะครับ ราคานี้สภาพนี้เจรจาต่อรอง ได้รถสภาพงามๆแน่นอนนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบตัดสินใจรีบจับรีบจองนะครับ คันนี้ดีงามสภาพยอดเยี่ยมนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับถ้าท่านชอบพร้อมจบ ก็อยากให้จัดส่งก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ปรึกษาในส่วนของรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะครับ โดยรวมตีว่าสวย ตีว่าดี ตีว่างามใช้ได้เลยครับคันนี้ เช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมอึดถึกทนดูแลง่ายครับ